สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็มีการ buff nerf เยอะมากๆเลยครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีการอัปเดตใหม่นะครับ เป็นตัวละคร Spike นั่นเองครับ จะเรียกว่า re skill เลยก็ว่าได้นะ เดี๋ยวมาดูการ buff สกิลในรอบนี้เลยครับ สกิล active เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากๆ ต้องบอกเลยนะครับว่าทำให้ Spike เนี่ยน่าเล่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ การกดสกิลของ Spike นะครับสกิล active นะจะทำให้ปล่อยร่างแยกหรือว่าเป็นตัวโฮโลแกรมไปนะฮะเมื่อเรากดใช้สกิลนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ในสถานะกึ่งล่องหนนั่นเองครับถ้าหากว่าเราอยู่กับที่หรือว่าขยับน้อยๆเนี่ยมันจะหายตัวเลยก็ว่าได้นะครับเป็นระยะเวลา 10 วินาทีครับแล้วก็เวลาที่เราใช้งานสกิลนี้เสร็จเนี่ยก็จะมี cooldown ทั้งหมด 60 วิครับถือว่าไม่เยอะนะ cooldown ผมมองว่ามันกำลังดีเลยนะครับถ้าหากว่าตัวละครเราเนี่ยถึงเลเวลที่ 3 นะครับก็จะได้ความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มด้วยนะครับ 10% เลยนะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ การใช้งานสกิลเนี่ยก็ง่ายแล้วก็ได้ในส่วนของความเร็วการเคลื่อนที่แถมยังล่องหนได้ด้วยบอกเลยว่ามันน่าเล่นมากนะ คือตอนแรกเนี่ยมันก็จะใช้ค่อนข้างยากนะครับ จะวิ่งเร็วจริง แต่ว่าเวลาที่เราเดินมันก็กึ่งล่องหนนะทีนี้เขาก็ยิงเราง่ายพอสมควรนะสกิลหนีบางทีมันก็อาจจะแบบไม่ได้หนีได้ดีขนาดนั้น เมื่อเราอยู่ในเลเวลที่ 5 แล้วเราใช้สกิลนี้นะครับ การที่เราปล่อยตัวร่างแยกหรือว่าโฮโลแกรมออกไปเนี่ย เวลาที่มีศัตรูมาโจมตีนะครับ จะทำให้ mark ตำแหน่งของศัตรูด้วยนะ ก็จะแสดงในหน้าจอเราเลยนะครับ เป็นระยะเวลา 5 วินาทีนั่นเองฮะ บอกเลยว่าน่าเล่นจัดอะคืออันนี้เนี่ยมันจะ buff ในส่วนของสกิล active นะครับ แต่ว่าในส่วนของสกิล passive skill เนี่ยหรือว่าสกิลติดตัวนะครับ ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนนะ สกิลติดตัวของเขานะครับ จะไม่ถูกสแกนจาก UAV แล้วก็ตัวละครอย่างวอลนั่นเองฮะ มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูมันใช้อย่างนี้นะครับ เวลาที่เรากดสกิลปุ๊บกดไปมันก็จะมีร่างแยกของเราออกไปนะฮะเป็นตัวปลอม แต่ว่าร่างต้นเราเนี่ยก็จะอยู่ในสถานะกึ่งล่องหนนะครับ เวลาที่เราเดินมันก็จะแบบเนี่ยเกือบเกือบล่องหน เวลาที่เราโจมตีหรือว่ายิงหรือว่าฟันเนี่ยมันก็จะยกเลิกสถานะนี้ตัวปลอมก็จะหายไปด้วยนั่นเองอะสกิลแบบนี้เนี่ยถ้าใครเคยเล่นเกม Apex Legends Mobile หรือว่า Apex Legends เนี่ยก็จะรู้เลยนะครับว่ามันเหมือนกับสกิลของตัวมิลาดเลยครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบเล่นมากๆนะครับโคตรเกรียนบอกเลย ulti นี่คือแยกร่างแบบเยอะจัดๆนะฮะบอกเลยว่าถ้า Spike เนี่ยมีการ re skill ทั้งหมดให้เหมือนกับมิลาดเนี่ยโคตรน่าเล่นนะแบบน่าจะโหดเลยตัวนี้เราสามารถกดแยกร่างขณะที่เรากระโดดได้นะครับ เห็นปะมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องยืนนิ่งๆนะ หรือว่าเราจะสไลด์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทั้งกระโดดสไลด์เลย นี่เห็นปะผมว่ามันดีนะครับ เพราะว่าอย่างสกิลบางตัวเนี่ย ถ้าหากว่าเรากระโดดหรือว่าเราสไลด์อยู่มันจะไม่สามารถใช้งานได้ แต่ว่าสกิลนี้ถ้าหากว่าเรายิงจะปล่อยไม่ได้ มันจะแบบไม่สามารถปล่อยได้ขณะที่ยิงอยู่นั่นเองครับ เผื่อใครสงสัยนะครับว่าสถานะกึ่งล่องหนเนี่ยมันเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู เราใช้ skill ปุ๊บ ถ้าเรายืนนิ่งๆ หรือว่าไม่ได้ขยับมันจะหายตัว ถ้าเราเดินมันก็จะแบบเลื่อมๆตัวมันจะโปร่งแสงครับ ใครที่เคยเจอตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเห็นได้มันจะแบบมันพอมองเห็นอยู่แต่ว่ามันจะจางๆครับ นี่เห็นปะถ้าเราซูมมันก็ถือว่าจางระดับหนึ่งเลยนะ แต่ถ้าวิ่งมันก็ยังพอมองเห็นอยู่ แต่ว่าไอตัวร่างตัวปลอมเนี่ยไอตัวเนี้ยมันอยู่ข้างหน้าเรานะครับศัตรูเห็นตัวนี้ชัดกว่าก็อาจจะคิดว่าเป็นตัวเราผมว่ามันช่วยได้นะ แม้ว่ามันจะไม่ได้แบบหายตัว 100% เลย เราจะใช้จังหวะที่เรายิงกับศัตรู1-1ก็ดีนะเดี๋ยวทุกคนดูนะครับ เราจะสไลด์กระโดดลงมาปุ๊บ เห็นไหมเราจะสไลด์ออกมาด้านข้างนะครับ ถ้าเป็นแบบกระโดดก็จะประมาณนี้ เห็นไหมเราก็จะสไลด์ออกมาด้านข้างนะครับ ผมว่ามันช่วยได้เยอะนะ คือมันน่าเล่นกว่าตอนแรกพอสมควรเลยนะครับ ถ้าสมมติเราสไลด์ออกมาด้านข้างแล้วเรายืนนิ่งๆเนี่ย ตัวเราก็จะล่องหนไปเลยใช่ปะเนี่ย ดูนะปึ๊บ โคตรเจ๋งนะครับ ยังดีนะครับที่เราสามารถแบบใช้ตอนกระโดดได้หรือว่าใช้ตอนสไลด์ได้อะมันจะทำให้ไม่ติดจังหวะนะครับ มันจะติดก็แค่ตอนที่มันไม่สามารถใช้ตอนที่ขณะยิงได้นะครับ แต่ถ้าใช้ตอนที่เรายิงได้ด้วยนี่มันน่าจะโกงจัดๆเลยนะเอาละครับทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราต้องไปลองเล่นในเกมกันดีกว่า ซึ่งผมเนี่ยชอบเล่นมิราจมากนะตอนที่ผมเล่น Apex Legends Mobile อ่ะ คือถ้าไอตัว Spike เนี่ย skill มาเป็นแบบนี้ผมว่ามันก็ผมน่าจะเล่นถนัดนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลานิดนึง ไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นในเกมกันครับ ยังยิงอยู่วะเนี่ย เดี๋ยวนะ มา ไอ้หนู นี่ส่งจูเนียร์ เฮ้ย โหเกือบแห้ง เจอ Origin นี่ผมยังหวั่นเลยนะครับ โอเค ทุกคนเห็นปะเราก็จะ skill ไปก่อนนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้นะว่าในมุมมองของศัตรูเนี่ยเขาจะเห็นเราชัดมากหรือเปล่า เกินไหมปะ ไปส่งตัวปลอมไปฮะ ลุย เฮ้ย โอ้โหแล้วโดดลง สวย ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เหมือนเนี่ยปีนบันได เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไป ลุย สวย เหมือนมีเขายิงฝั่งนู้นเหรอ ข้างหลังเราปะเนี่ย อุ๊ย สวย ทำเลย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ไป ลุย สวย เฮ้ย เหลา นี่ไง เอ้ย โอ้โห เขาชุบตัวเองอ่ะ กระสุนผมหมดอีกแล้วทุกคน กระสุนหมด2ปืน มันไม่ดีอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราใช้ปืน AR 2กระบอกอ่ะ คือกระสุนมันจะเหมือนมันหมดไวอ่ะ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะสามารถเก็บได้600นัดเลยหรือเปล่านะ แต่มันจะเป็นอย่างนี้ เหมือนแบบถ้าเราเล่น SMG 2กระบอกเงี้ย มันก็กระสุนมันจะหมดเร็วเหมือนกันนะ ผมว่าเราจะต้องพกปืนไปด้วยแล้ว ฝั่งนี้ไม่มีคนเลยนะ ผมเกิดมาผมตายฝั่งนู้นใช่ปะ เกิดมาฝั่งนี้อ่ะ มาเอา MP5 ไปดีกว่า เดี๋ยวอีกกระบอกหนึ่งเดี๋ยวผมไปซื้อเป็นอูซี่แล้วกันนะครับ เฮ้ย ใช่ปะ skill ครับ
Entering assassination state.
มา แล้วหายตัวมาด้วยนะ เวลาที่เรา skill เนี่ยมันจะหายตัวแล้ววิ่งเร็วด้วยไง เขาก็ใช้ Spike เหมือนกันนะ เหมือนจะอยู่ฝั่งนู้นกันปะ เนี่ย คนนี้ยืนนิ่ง ไปอะ สวย เพื่อนน็อกอะ เดี๋ยวนะ นี่ไง โอเค มาเดี๋ยวเราซื้อปืนก่อนนะครับ ผมไม่เล่นสกานะทุกคน ผมจะเล่นอูซี่นะครับ ผมว่าแบบนี้เนี่ยอูซี่มันสามารถเล่นแทนปืน AR ได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องยิงในระยะที่มันกลางๆนะ ขอเข้าก่อนได้ไหม โอ้โห เดี๋ยวนะ เขาไม่กล้าลงหรอก ถ้าเขาลงเขาเสียเปรียบแน่ เอ้ย skill ครับ การใช้ skill ในรอบนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าหลอกศัตรูได้แบบ 100% เลยครับ เขาหันไปทางตัวปลอม และทีนี้เราก็สามารถจัดการได้แบบชิวๆอะ นี่ไงทุกคน <laughs> เขาหันหน้าไปยิงไอตัวปลอมผมนะ แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนกระสุนมันจะฉลับมาโดนผมด้วยนะครับ น่าจะอยู่ด้านบนปะ ที่เหลือน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ เพื่อนเขาจะมาซ้อนเราไหมอะ ผมว่าเดี๋ยวผมโหลดเอาไว้ให้เขาด้วยแล้วกันนะครับ สีม่วงอะ มาหรือเปล่า ยังไง ไปนู่น <laughs> มา ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวนะ มีตัวฟรีข้างบนนะครับ ถามก่อน อูซี่มันยิงตัวบนไม่ถึงนะ ไป แล้วเขาลง ผมไม่ถึงอะ โอ้โห พอดีจัด เป๊ะจัดเลยอะทุกคน ฝั่งนู้นด้วยนะ ข้างบนปะ เหมือนเห็นเนี่ย นี่ไง ข้างในเหรอ โอ้โหแล้วผมเข้าไม่ได้ เฮ้ย
Taking hits! Enemy spotted!
เออ เดี๋ยวนะ เหมือนมีข้างนอกยิงมาด้วยนะครับเมื่อกี้ อ่ะ reload ก่อน มาแล้ว
Someone picked up the Mist Blade.
Enemy spotted!
โอ้โห เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมสไลด์ติด มาไหม จะมาอีกหรือเปล่า ผมต้องปั๊มยาอีกยาวเลยนะ ข้างบนเกิดใหม่ มาปะ โอเค เหมือนจะอยู่ชั้นบน2คนเลยนะครับ เฮ้ย skill ผมพร้อมนะ เล่นได้เนี่ย ยังอยู่นะ ใช่ปะ ไป
Entering assassination state.
สวย เฮ้ย งานก่อน โอเค เรียบร้อย ตัวเดิมเลยนะครับคนนี้ เหมือนจะมี ไม่รู้ว่าคนที่ยิงข้างล่างเมื่อกี้ใช่เขาป่ะนะ นู่นไง ได้ยินเสียงปืนแล้ว เก็บเสียงอะ เฮ้ย สวย สองปืนนี้โคตรโหดนะครับ เอ้า เกินไหม สายมือ สวย โอเค เพื่อนยิงแล้วนะครับ ผมว่าเขาชุบ นี่ไง เฮ้ย
Entering assassination state.
เสียงเหมือนด้านหลังนะ ผมได้ยินผิดเหรอ นี่ไง เกิดใหม่ ข้างบนปะ
Eliminated.
เออ พวกดูดิเห็นปะ อูซี่เมื่อกี้ระยะมันไม่ได้ใกล้เลยนะ แต่ว่ามันยิงแรงมากนะครับ โหฝั่งนู้นโคตรเยอะ สายมือ เฮ้ย
Enemy spotted! Taking hits!
โอเค แล้วอีธานเขาไปไหนแล้วอ่ะ มาซ้ำก่อนนะ
Double kill.
อีธานอีกตัวหนึ่งนะครับเฮ้ย เดี๋ยวนะลงไป เนี่ย
Enemy spotted!
เอายิงตัวปลอมนะ โอเค เกิดมาอีกตัว เดี๋ยวนะ
Double kill.
รีโหลดก่อนครับ ต้องใช้อูซี่อ่ะ อุ้ย ระเบิดครับ เออ กะปาระเบิดลอดช่องมาให้ระเบิดข้างหน้านะครับ ฝั่งไหน เฮ้ย
Enemy spotted!
สวย เขาตกมาจากต้นไม้น่าจะบินมา เอ้ย เหมือนผมเห็น
Enemy squad wiped out!
Double kill.
หมดหรือยัง ผมไม่ได้ปั๊มยาเลยนะเนี่ย ขับฮอ
Using a bandage.
อ่ะ มา ผมปั๊มยาแล้ว เอ้า ฮอแตกแล้วทุกคน ผมกะว่าจะปั๊มยาเสร็จแล้วจะไปช่วยเพื่อนนะครับ เฮ้ยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เป็นไงทุกคน ผมว่า Spike เนี่ย มันเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะนะ เนี่ยอย่างตาเนี้ย มันมีอยู่ที่ผมใช้ skill ไปแล้วก็เขายิงกำแพงอ่ะ ผมว่ามันช่วยได้เยอะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราใช้ skill อ่ะ มันทำให้เราวิ่งเร็วด้วยนะ ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะพลิ้วมากๆเลยนะครับไว้ครับทุกคนก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ ใครมีเทคนิคอะไรก็มาแชร์กันได้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่รับชมจนจบ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ BIGBOSS ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ